ทันตอุปกรณ์ ลักษณะของทันตอุปกรณ์มีชิ้นบนชิ้นล่างนะคะ สวมครอบที่ฟันบนแล้วก็สวมครอบที่ฟันล่างนะคะ ปกติแล้วอุปกรณ์ที่จะใช้ในการรักษานะคะ เราพูดในผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าทันตอุปกรณ์ในปากนะคะ ลักษณะของทันตอุปกรณ์อันนี้ค่ะ มันจะมีชิ้นบนชิ้นล่างนะคะ สวมครอบที่ฟันบนแล้วก็สวมครอบที่ฟันล่างนะคะทำให้ขากรรไกรล่างเราอะค่ะ ยื่นออกมาเพื่อที่จะเปิดทางเดินหายใจด้านหลังให้มันกว้างขึ้นนะคะ อุปกรณ์แบบนี้นะคะ มันจะมีความพอดีนะคะ กับฟันของเราเขาเรียกว่าถ้าเราจะทำอุปกรณ์แบบนี้จะต้องให้หมอฟันนะคะ เป็นผู้พิมพ์ฟันแล้วก็ส่งรูปแบบของฟันบนฟันล่างเรานะคะ ไปเพื่อทำการประกอบอุปกรณ์ออกมานะคะ ดังนั้นนะอุปกรณ์ที่ได้มันจะสวมสบายนะคะ มันพอดีปากเลย ไม่หลวมหลุดทำให้ขากรรไกรเราเนี่ยจะยื่นมาด้านหน้านิดนึง เพื่อทำให้เราหายใจได้ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีความพิเศษอีกด้วยนะคะ ตรงที่ว่าเราสามารถจะปรับได้ พอหลังจากที่เราใส่จนชินในระยะยืดระยะแรกเสร็จแล้วนะคะ จะสามารถปรับได้ อุปกรณ์นี้สวมเฉพาะตอนนอนนะคะ อุปกรณ์ก็จะช่วยพยุงขากรรไกรล่างเรา แล้วก็พยุงลิ้นเรานะคะ ให้ไม่ไม่ตกเข้าไปอุดทางเดินหายใจ ส่วนตัวอุปกรณ์นะคะเราเราบางทีเรามีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษบางทีอาจารย์ก็เรียกง่ายๆว่า เอ็ม เอ ดี นะคะ Mandibular Advancement Device ก็มันจะมีหลากหลายแบบเลยค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบที่มีก้านนะคะ ยึดระหว่างส่วนที่เป็นครอบที่ฟันบนแล้วก็ฟันล่างนะคะ ตรงก้านนี้จะเป็นก้านโลหะนะคะ เป็นโลหะที่เขาเรียกว่าเป็นโลหะที่สามารถคือใส่ในปากได้ ไม่เกิดอันตรายร้ายแรงนะคะ เป็นลักษณะโลหะที่เรียกว่ามันสามารถที่จะ เป็น friendly กับในช่องปากของเรา แล้วก็ตรงบริเวณก้านตรงโลหะตรงนี้ค่ะ มันสามารถจะปรับได้หลังจากที่เราใส่ไปสักระยะ แล้วก็อาจารย์ก็จะให้ปรับเครื่องมือนะคะ แบบต่อมานะคะก็จะเป็นแบบ เป็นส่วนที่มีเป็นเหมือนเป็นสกรูนะคะ อยู่ที่ด้านข้างของอุปกรณ์ที่สวมครอบที่ฟันล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับได้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะปรับที่ตัวสกรูให้ขากรรไกรล่างเนี่ยยื่นออกไปด้านหน้าให้มากขึ้น เพื่อให้ได้ ผลการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ แบบที่สามนะคะก็จะเป็นแบบที่จะมีตัวยึดอยู่ที่ด้านหน้านะคะ เป็นเหมือนตะขอนะคะ ที่ฟันบนที่ที่ชิ้นบนนะคะ แล้วก็เป็นยึดกับชิ้นล่างนะคะ แล้วก็มีเป็นสกรูสำหรับปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ต่อมาเป็นแบบที่เป็นแบบค่อนข้างเรียกว่าอันนี้แบบทันสมัยมากเลยค่ะ เป็นแบบที่เราเรียกว่าเราทำแบบ แคทแคม นะคะ แคทแคม ก็คือเป็นแบบที่เราใช้ในการ ใช้คอมพิวเตอร์ในการดีไซน์แบบนะคะ แล้วก็เรียกว่าใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็มีการปริ้นตัววัสดุออกมาผลิตออกมาโดยควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นชิ้นงานออกมาแบบสุดท้ายแบบที่สี่เนี่ยจัดว่าจะเป็นแบบที่สวมสบายมาก เพราะว่ามันจะบางมากค่ะ บางกว่าแบบอื่นๆ แล้วก็มันจะไม่มีส่วนประกอบที่เป็นโลหะเลย เผื่อว่าใครแพ้โลหะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้เป็นแบบที่สี่ซึ่งไม่มีโลหะเลย ทุกแบบนะคะ จะเป็นอุปกรณ์สี่แบบที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะคะ ทุกแบบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของชิ้นบนชิ้นล่างแยกชิ้นกันนะคะ คืออุปกรณ์อย่างเงี้ยมันเหมาะกับหนึ่งนะคะ คนที่เป็นหยุดหายใจน้อยถึงปานกลางหรือว่าคนที่ไม่มีภาวะหยุดหายใจนะคะ มีแต่กรนอย่างเดียว แล้วก็ใช้ตัวอย่างเงี้ยได้ พกพาง่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า ดังนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ง่าย